ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก งวดนี้ได้เลขมาก็เยอะ ซื้อก็ตั้งเยอะ มันจะไม่ถูกบ้างหรือไงเนี่ย ชีวิตเราก็แย่พออยู่แล้ว ขอให้เรื่องโชคลาภเงินทองปังๆบ้างได้ไหม คอยดูนะ ถ้างวดนี้ไม่ถูก จะเลิกซื้อแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วนะ ถ้า6ใบนี้ไม่ถูกนะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว รางวัลที่1 6 ล้าน 6 ใบ เฮ้ย36 ล้าน ฉันถูกหวยฉันถูกหวย โอ้ยจะเป็นลม ขึ้นเงินฉันต้องรีบไปขึ้นเงิน โอ้ย ถ้าไปชุดนี้มันก็อันตรายสิ เอ๊ะ ไปชุดไหนเธอจะปลอดภัยนะ
ขอบคุณนะคะปีเตอร์ที่ตามใจบีม พาบีมมาซื้อของที่บีมอยากได้
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ที่รักของผมอยากได้อะไร ผมก็ทำให้ได้ทั้งนั้นแหละ
ปีเตอร์
แหมแหมพอเลยค่ะพี่เตอร์พี่บีม รู้นะคะว่าเพิ่งคบกัน แต่หวานให้มันน้อยๆหน่อยค่ะ มดจะขึ้นตัวน้องหมดแล้วเนี่ย
น้องหยกก็พูดไปจ้า ไปเรารีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะเลยเวลาที่นัดเขาไว้
ไปกันเถอะ อ๋อ พี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ
หนูยืมชุดก่อนนะจ๊ะพ่อ จะได้ไม่เป็นจุดสนใจของพวกโจร
ไป
ใครวะ ใครโยนขวด สามคนนั้นแน่เลย ไม่ขอโทษสักคำ ยังจะเดินหนีอีก ได้เจอฤทธิ์ลูกหมูแน่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จิตรชื่นฤทัยแบรนด์เนมยินดีต้อนรับค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ
แหม เป็นกันเองเถอะค่ะคุณพี่ พี่บีมเขาก็มาร้านนี้บ่อยแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เอะไม่คุ้นเลยนะคะ
สงสัยลูกค้าเขาจะเยอะน่ะเลยจำหน้าพี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันไม่ถือ
อ๋อค่ะ
อ่ะสาวๆ เดี๋ยวไปเลือกดูกระเป๋าใบที่ชอบกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมไปนั่งรอที่โซฟา
ค่ะปีเตอร์ น้องโยก
ค่ะพี่บีม
ถ้าอยากได้ใบไหนก็หยิบไปใบหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวพี่อ้อนพี่ปีเตอร์ให้จ่ายให้หนูด้วย
จริงเหรอคะพี่บีม พี่บีมทั้งสวยทั้งมีคลาส แถมยังใจดีเหมือนนางฟ้าอีก พี่ปีเตอร์นี่เลือกผู้หญิงไม่ผิดจริงๆ
แหมน้องโยกไม่ต้องอวยพี่ เดี๋ยวพี่ก็ลอยนะ
ไปค่ะ ไปเลือกกระเป๋ากันดีกว่า
เชิญเลยค่ะคุณลูกค้า นี่คอลเลกชันใหม่ของร้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเซ็ตคู่กันสองใบ คุณลูกค้ารับไปคู่กันเลยไหมคะ
น้องโยกเอาไหม
สวยดีนะคะ
ซื้อมากกว่า2ใบก็ได้นะ เดี๋ยวผมจ่ายให้
บีมรู้แล้วค่ะ คุณนี่น่ารักจริงๆเลย แฟนฉันน่ารักไหมคะ
อ๋อ น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
สรุปว่าเอาใบนี้เลยนะน้องโยก
ไหน ใครมันปาขวดใส่หัวฉัน
ปาแล้วหนีไปเลยไม่รู้จักขอโทษ
เดี๋ยวนะคะพี่บีม มันไม่ใช่โจรค่ะ
ฮะ แล้วมันเป็นใครน้องหยก
ลูกหมู
ปีเตอร์
สรุปยายผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนคนกวาดถนนนี่มันเป็นใครเหรอคะปีเตอร์
น้องโยก
แฟนเก่าผมเอง เพิ่งเลิกกันไปเมื่อปีที่แล้ว
คนนี้แหละค่ะพี่บีมที่หนูเคยเล่าให้ฟังไงคะ
แล้วเธอมาที่นี่มีอะไร
ฉันไม่เอาเรื่องพวกเธอก็ได้ ขอตัว
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนล่ะ อายเหรอ ที่หลังจากเลิกกับฉันไป ชีวิตของเธอก็มีแต่ความรันทด
ฉันไม่ได้รันทดนะ ชีวิตฉันสุขสบายดี แต่จะไม่สบาย ก็เพราะมาเจอคนอย่างนายนี่แหละ
อ๋อเหรอพี่หมู สุขสบายจริงๆเหรอ แต่เท่าที่ดูตั้งแต่หัวจรดเท้าของพี่แล้วเนี่ย ไม่ได้มีส่วนไหน ดูเป็นอย่างที่พี่พูดเลยนะ
สงสัยลูกหมูเขาจะตกอับ จนสติแตก และยอมรับความจริงที่ว่า ชีวิตเขามันจบตั้งแต่วันที่พี่ทิ้งเขาไปไม่ได้
ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณทิ้งมันไป แล้วมาคบกับบีมเพราะบีมคิดว่าถ้าคุณยังคบกับมันอยู่ชีวิตคุณก็คงเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยล่ะค่ะ
พูดให้มันถูกหน่อยนะ ว่าใครทิ้งใคร ให้ฉันเล่าวีรกรรมของไอ้สองพี่น้องนี้ให้ฟังไหม
พี่ลูกหมู
ผมว่าที่คุณตามมาที่นี่ ไม่ใช่เพราะคุณจะมาเอาเรื่องอะไรหรอก แต่คงอยากจะมาเจอหน้าผม หวังให้ผมขอคืนดีด้วยล่ะสิ แต่ฝันไปเถอะนะ เพราะผม เจอคู่ชีวิตที่ perfect และเหมาะกับผมแล้ว
Sorry นะจ๊ะสาว ก็คนมันสวยและรวยมากอ่ะเนาะ
เหมาะสมกันสุดๆเลยค่ะพี่บีม แตกต่างกับพี่ลูกหมูโดยสิ้นเชิงเลย พี่ลูกหมูน่ะแสนงกแสนเค็มแถมใจร้าย ส่วนพี่บีมน่ะทั้งสายเปย์ take care เก่งแถมใจดี เป็นบุญของหยกกับพี่ชายมากเลยค่ะพี่บีม
มองพวกฉันแบบนั้นหมายความว่ายังไง ทำไม เธอคิดว่าพวกฉันไม่เหมาะสมกันงั้นเหรอ
เหมาะค่ะ นิสัยน่ะ เหมาะสมกันมาก เหมือนกับ ผีเน่าลงผุ หนอนเน่ากับขยะเปียก กิ่งไผ่กับใบหนาด อะไรพวกนี้แหละค่ะ เหมาะกันมากเลย
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ที่นี่เป็นร้านกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ไม่อย่างนั้นทางร้านจะเรียกค่าเสียหายนะคะ
เอาล่ะบีม ไม่ต้องเอาทองไปลูบกระเบื้องหรอก เราใช้เงินของเราตอกหน้ามันดีกว่า
จริงค่ะหยกเห็นด้วย
เฮ้ย คนเราเนี่ยก็เนอะ ไม่มีเงินและยังกล้าเสนอหน้าเข้ามาในร้านแบรนด์เนมอีก
คุณรู้ได้ไงว่าฉันไม่มีเงิน
สภาพแบบนี้ดูก็รู้แล้ว หรือเธอจะบอกว่าเธอมี
ถ้ามีจริงๆ พี่ก็เอาเงินที่พี่มี มาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้หนูดูหน่อยสิ จะได้รู้ว่าพี่ไม่ได้ขี้โม้
ได้ ฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อทั้งหมด ซื้อทุกใบในร้านนี้เลย
เหมาหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอลูกหมู
กระเป๋าใบละเป็นแสนเลยนะ ถ้าอย่ามาเพ้อเจ้อล่ะ
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อคิดเงินได้เลยนะคะ ฉันจ่ายเงินสดค่ะ
จ่ายเงินสดเลยเหรอคะ กระเป๋าทั้งร้านเกือบ12 ล้านเลยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ได้พูดเล่นนะคะ
ไม่ได้พูดเล่นค่ะ นี่ค่ะ
เงิน
เงินเยอะมากเลยอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะ พี่รวยมาจากไหนพี่ลูกหมู
ฉันจะไปรวยมาจากไหนมันไม่สำคัญหรอก แต่ฉันรวยกว่าคนที่ดูถูกฉันก็แล้วกัน คุณคะ นี่เงินนะคะ แล้วก็ฝากจัดส่งตามที่อยู่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ฉันขอตัวนะ คุณแฟนเก่าที่น่ารังเกียจของฉัน
ลูกหมูเดี๋ยวก่อนลูกหมูกลับมาก่อน ถ้าคุณรวยขนาดนี้ ผมจะกลับไปคบกับคุณแล้ว ผมขอโทษ
นี่ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะปีเตอร์ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ พูดแบบนี้ได้ไงพูดแบบนี้ได้ไง
โอ๊ยโอ๊ย นี่
อย่ามาตีพี่ชายหยกนะ พี่ก็เห็นแล้วนี่ว่าพี่หมูเขารวยจริงๆ รวยกว่าพี่ด้วยซ้ำ ไปพี่เตอร์ไปหาพี่หมูกัน
ไป
อย่านะปีเตอร์จะไม่ไป
นี่อย่าไปยุ่งกับฉันนะฉันจะไปฉันจะไปง้อเขาไป
จะไปได้ยังไงเรายังไม่เลิกกันเลยนะ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่สน
เฮ้อ นี่สินะที่เขาว่าคนมีไม่อวดส่วนไอ้คนที่อวดมันก็ไม่ค่อยจะมี
โจ๊กได้แล้วจ้ะป้าจุ๋ม นี่จ้า
ขอบใจจ้า
ส่วนนี่เงินค่าเช่าของเดือนนี้นะจ๊ะ
ทำไมไม่ซื้อเลยล่ะจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกๆเดือน
หนูกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะป้า รอก่อนนะคะ
จ้าจ้า อืม อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่มีใครสู้ได้เลยน่าจะเปิดเพิ่มอีกสักสาขานะลูกหมู
หนูแยกร่างไม่ไหวแล้วค่ะป้า แค่นี้ก็แทบจะไม่รอดแล้ว
งานหนักเหรอขายแค่โจ๊ก
ไม่ได้ขายแค่โจ๊กหรอกค่ะป้า หนูทำงานประจำด้วย ก็จะขายช่วงตี 5ถึง7 โมง แล้วก็4 โมงถึง4 ทุ่มนะจ๊ะ
หืมหนูนี่ขยันจริงๆเลย
ไม่ขยันก็อดตายนะคะป้า หนูเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่มาก ก็ต้องดิ้นรนแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะ
เอานะลูกหมูเชื่อฉันเถอะมันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เสมอ
ขอบคุณจ้า อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ
ก็มาแล้วสิ ไม่เห็นหรือไง อันนี้ผัก
ขอบคุณนะคุณ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก จ่ายเงินค่าจ้างที่ใช้ผมไปซื้อก็พอ
คะ
คนกันเองผมเอา300ไม่ต้องทำหน้างงหรอกรีบจ่ายมาด้วย
ปีเตอร์
ครับ
หนูยังว่างงานอยู่ใช่ไหม พอดีโรงสีฉันขาดคนยกข้าว หนูสนใจหรือเปล่า ฉันให้วันละ500
ไม่เอาครับ เดี๋ยวมือผมด้านหมด
โอ้ยไม่ต้องห่วงมือด้านหรอก ดูอย่างลูกหมูเมียหนูสิ ขยันสายตัวแทบขาดแล้ว
ปีเตอร์ คุณลองไปทำงานกับป้าจุ๋มดูก็ได้นะ เราจะได้มีรายได้อีกทาง
เอ๊ะ ก็ผมบอกว่าไม่ไง แค่ผมต้องตื่นเช้ามาช่วยคุณเตรียมของ ร่างกายผมมันก็หมดพลังงานแล้ว อย่าหาของใส่หัวผมเลยนะลูกหมู ผมขอร้องล่ะ ร้อนก็ร้อนยังจะทำให้หงุดหงิดอีก
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะป้าจุ๋ม ปีเตอร์เขาคงเหนื่อยนะคะ กินโจ๊กให้อร่อยเถอะ
จ้ะ
ปีเตอร์ ไหนคุณบอกว่าเราจะช่วยกันไง
ผมสัญญาลูกหมู ผมจะช่วยคุณเก็บเงินซื้อบ้าน เราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แบบนี้
ขอบคุณนะคะคุณ แต่มันเหนื่อยนะ เราทั้งคู่ก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมาก คุณจะไหวเหรอคะ
ไหวสิ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ ลูกหมู
อืม
ป้าจุ๋มอยู่นี่นี่เอง
อ้าวเนื้อทอง
สวัสดีค่ะ หนูไปตามหาที่บ้านตั้งนาน เห็นแม่บ้านบอกว่าอยู่ร้านโจ๊ก
จ้า ป้ามากินทุกวันแหละโจ๊กร้านนี้ แล้วนี่ไปไงมาไง ลมอะไรหอบมา ถึงได้มาหาป้าได้
ก็ลมแห่งความคิดถึงไงคะ
แหม ปากหวานนะเรา มามานั่งก่อน
ค่ะป้า
เอาโจ๊กไหม
ก็ดีค่ะ ขอสักชาม
โอเค ลูกหมู เอาโจ๊กมาอีกชามจ้า
ได้ค่ะป้าจุ๋มใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ผู้จัดการวัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่ถึงเวลางานเลย คุณคะ ฉันฝากคุณทำโจ๊กให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ฉันไปคุยธุระแป๊บหนึ่ง
อีกแล้ว
นะคะคุณ
อ่ะก็ได้
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ค่ะยอดอะไรนะคะ
อุ๊ย
ป้า พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
โจ๊กได้แล้วนะครับ นางฟ้า นางฟ้ามากินโจ๊กร้านเราเลยเหรอเนี่ย
คุณคะ คุณ
เออ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
เออไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเอง
แล้วนี่หนูทำงานอะไรอยู่เหรอเนื้อทอง
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะป้า รายได้ดีด้วยนะคะ
จริงเหรอ งานอะไรล่ะ
ไว้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันนะคะ หนูก็อยากชวนป้าทำอยู่เหมือนกัน
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ จับผิดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ
วันนี้เลิกเร็วก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเวลาไปเปิดร้าน
อุ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหนคะ อุ๊ยทำบ้าอะไรคะคุณ ที่สาธารณะนะ
แล้วคุณไม่ชอบยังไง
<laughs> ชอบค่ะ ขอแก้มนี้ด้วยได้ไหมคะ
ทานเลนจังเลยนะเรา
ปีเตอร์
เนื้อทอง คุณจะไม่เป็นไรใช่ไหมที่ผมมีเมียอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเนื้อทองชอบคุณ ไม่ได้ชอบเมียคุณซะหน่อย
น่ารักจริงๆไปเดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินแล้วค่อยกลับเข้าร้านผม
ไปค่ะ และอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะคะ
จริงเหรอวะ <sighs> ฉันไม่น่าไว้ใจเขาเลย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน จ้าจ้าแค่นี้ละจ้ะ <sighs> คนเรา
อยู่กับเนื้อทองมันดีแบบนี้นี่เองอยากได้อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็ได้กิน สายเปย์ตัวจริงเลยนะเนี่ยต่อไปในชีวิตฉันสบายแล้ว
ปีเตอร์ คุณ ไปไหนมาเหรอคะ
ผมจะไปไหนผมจะไปต้องรายงานคุณด้วยเหรอ หรอผมจะไปเก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าไปไหนคะ
เรียบร้อยหรือยังคะเนื้อทองรอนานแล้วนะ ปล่อยให้ที่รักรอนานแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ปีเตอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง คุณกับผู้หญิงคนนี้
เขามีใจให้ฉันค่ะ เพราะฉันสวยและรวยมาก
แต่เขามีเมียแล้วนะคะ คุณมีศีลธรรมอยู่หรือเปล่า
ศีลธรรม มีแล้วดียังไงอะคะ มีแล้วทำให้รวยขึ้นไหม
นี่คุณ ทำไมคุณถึงได้ไร้ยางอายแบบนี้คะ
ลูกหมู อย่ามาว่าเรื่องของผมแบบนี้นะ
ปีเตอร์
ผมว่า เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณว่าอะไรนะคะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกแม่คะ ปีเตอร์เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองสิ
ใช่ครับลูกหมูเราอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้วชีวิตยังไม่เห็นจะมีอะไรพัฒนาเลย ผมยังต้องเหนื่อยในทุกๆวัน ผมเบื่อเข้าใจไหม
แต่เราก็เหนื่อยมาด้วยกันไม่ใช่เหรอคะคุณ แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน คุณลืมแล้วเหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอปีเตอร์
แต่รักมันกินไม่ได้ไงลูกหมู เงินต่างหากที่กินได้ ผมทนลำบากกับคุณไม่ไหวแล้วในเมื่อโอกาสมันเดินเข้ามาหาผม ผมก็ต้องคว้ามันไว้ เพราะถ้าผมทนฝืนอยู่กับคุณต่อไปชีวิตของผมก็คงจะเละเหมือนกับโจ๊กที่คุณขายนี่แหละ
ปีเตอร์คะเนื้อทองก็ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเนื้อทองซื้อให้ใหม่หมดเลย ไปกันเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์อย่าเพิ่งไปค่ะ
เอ้ยนี่คุณปล่อยนะอย่ามายื้อผม
ไม่ค่ะ คุณไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาหรอ
ผมไม่เสียดายผมเสียดายเวลาที่เหลือมากกว่าปล่อย
ปีเตอร์ คุณอย่าไปได้ไหม ลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ เดี๋ยวลูกหมูทำเอง
นี่เธอ ปล่อยนะ ผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังจะรั้งไว้อยู่ได้
นะปีเตอร์นะ
นี่ลูกหมูผมบอกให้ปล่อยผมไง คุณบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะช่วยไม่ได้
ไปกันเถอะค่ะปีเตอร์
ไปครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
ลูกหมู เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมลูกเป็นอะไรไหนบอกป้า
ปีเตอร์ก็ทิ้งหนูไปแล้วค่ะ คงมีคนใหม่แล้วค่ะป้า
โอ้โหไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใครกันคนใหม่ของเขา
ก็ผู้หญิงที่มานั่งคุยกับป้าเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ
ฮะเนื้อทองน่ะเหรอ
ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะป้า
ไม่เป็นไรนะปล่อยเขาไป ถึงรักจะจบลงแต่เราต้องมีชีวิตต่อ เข้มแข็งนะลูกหมู ใครที่มันทำอะไรไม่ดีไว้ ป้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องได้รับผลกรรม
ค่ะป้า
ไม่เป็นไรลูกอยากร้องร้องมาลูกป้าอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง สู้ๆลูก ดีใจด้วยนะลูกหมูร้านนี้เป็นของหนูเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะป้าจุ๋ม ถ้าไม่ได้ป้าเตือนสติ หนูคงไม่มีทุกวันนี้
ไม่ใช่เพราะป้าหรอกลูกมันเป็นเพราะตัวหนูเองทั้งนั้น
ค่ะป้า
ลูกหมู ช่วยผมด้วย ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ปีเตอร์ คุณไปโดนอะไรมาคะ
ลูกหมู
ผมถูกซ้อมเนื้อทองมาหลอกผมว่ามันไม่มีผัว ที่ไหนได้มันคบกับมาเฟียแถมทำธุรกิจสีเทาอีกแล้วตอนนี้พวกนั้นก็โดนจับไปหมดแล้ว
เวรกรรมตามทันเร็วจริงๆ
ลูกหมู ช่วยผมด้วยนะ ผมไม่มีที่ไป ผมลำบากจริงๆนะ ให้ผมกราบก็ได้ช่วยผมหน่อยนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้แล้วปีเตอร์ ในวันที่ฉันลำบาก คุณกลับทิ้งฉันไป ไปมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในวันนี้ วันที่ฉันมี คุณจะกลับมาง่ายๆแบบนี้เหรอคะ ฉันว่ามันเห็นแก่ตัวค่ะ
ลูกหมู คุณจะไม่ยอมยกโทษให้ผมจริงๆเหรอ
จริงค่ะ คุณมาทางไหน ก็ช่วยกลับไปทางนั้นเถอะนะคะ
นี่ปีเตอร์ คนเราเมื่อคิดจะมีชีวิตคู่ มันต้องเคียงข้างกันทั้งสุขและทุกข์ต้องพร้อมที่จะผ่านไปด้วยกันไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนไม่ใช่ร่วมแต่สุขแต่ไม่เคยร่วมทุกข์นะปีเตอร์
ผมไม่น่าทิ้งลูกหมูไปเลย ไม่มีใครดีเท่าลูกหมูได้แล้ว
ฉันรักคุณนะ แต่ฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน